หนูดีมันด้วยจ้า
น้องไนล์ วันนี้นะมัมมี่พาน้องไนล์มาที่ป่าไดโนเสาร์ที่นี่อ่ะเขามีสัตว์เยอะเลยนะน้องไนล์อยากดูหรือยัง
อยากดูแล้ว
อ่ะถ้าอยากดูไปกันเลย นี่น้องไนล์หุยน้องไนล์น้องไนล์ น้องไนล์ครับน้องไนล์มาดูนี่นี่มันน้องไนล์รู้จักไหมนี่มันงูนะน้องไนล์ หุยน้องไนล์อย่าไปจับเดี๋ยวมัน จะกัดเอาโห น้องไนล์ดูงูตัวนี้สิสีสวยไหมครับ
สีสวย
สีสวยมากเลยตรงนี้อ่ะเขาเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะหุย
ลิง
นี่ไงนี่ไง นี่เจ้าลิงน้อยโอ้โห น่ารักมากเลยอ่ะหุยน้องไนล์น้องไนล์ดูสิชายคนนั้นน่ะเขาทำท่าทางลับๆล่อๆเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเขาจะเล็งเจ้าตุ๊กแกเอ้ยเอ้ยเฮ้ย
เขาจะจับสัตว์
เฮ้ยน้องไนล์ถ้าอย่างนั้นน่ะเราไปแอบดูดีกว่าไป เราไปแอบดูแอบตรงนี้แอบตรงนี้ เฮ้ยน้องไนล์แอบดูก่อนแอบดูก่อนนะ เฮ้ยแอบดูน้องไนล์ เฮ้ย น้องไนล์ดูเขาลับล่อไงไม่รู้อะ น้องไนล์น้องไนล์ถ้างั้นน่ะ
เราไปดูกันเถอะ
เราไปแอบดูดีกว่าเขาถืออะไรมาด้วยไปน้องไนล์ค่อยๆไปนะ ไม่รู้ว่าเขาวางอะไรไว้ด้วยไปน้องไนล์เร็ว นั่นไงนั่นไงน้องไนล์ น้องไนล์นี่มันอุปกรณ์อะไรเนี่ยดูสิ เอ๊ะอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
มันเรียกว่า
กรงหรือเปล่า
กรงจับสัตว์
เฮ้ยกรงจับสัตว์แล้วตัวนี้ล่ะน้องไนล์
ตะข่ายจับสัตว์
อะไรนะ
ตะข่าย จับสัตว์
ตาข่ายจับสัตว์ เฮ้ยหรือว่าชายลึกลับคนเมื่อกี้อ่ะ เขาจะเป็นคนมาจับสัตว์ที่นี่
เฮ้ย
เฮ้ยอย่างนี้อ่ะไม่ได้การแล้วนะน้องไนล์
เราต้องแจ้งตำรวจแล้ว
ใช่แล้วเราต้องแจ้งตำรวจเลย ดูถ้าเขามาจับสัตว์แล้วเขาไปขายหรือเปล่าอุ้ยแบบนี้ไม่ได้การแล้วน้องไนล์ป่ะเราถ้างั้นป่ะเร็วน้องไนล์เรารีบตามไปตามหาตำรวจดีกว่าแถวนี้จะมีตำรวจอยู่หรือเปล่านะ
ไหนนะ
แถวนี้จะมีตำรวจไหมเนี่ยน้องไนล์มันก็เป็นป่าด้วยสิตำรวจที่ไหนจะมาอยู่แถวป่านี้อ่ะน้องไนล์
เฮ้ยตำรวจ
น้องไนล์ปะถ้างั้นน่ะรีบไปบอกตำรวจเลยว่าเมื่อกี้อ่ะเรา เจอชายที่กำลังจะมาจับสัตว์ในป่านี้ไปน้องไนล์ ไปกันเลยไปแจ้งตำรวจกัน
ตำรวจครับตำรวจครับ
คุณตำรวจคุณตำรวจคุณตำรวจเมื่อกี้อะพวกเราอะเจออะไรน้องไนล์
เห็นคนกำลังจับสัตว์ครับ
ใช่แล้วพวกเราเห็นคนกำลังจับสัตว์ ดูท่าทางไม่ค่อยน่าไว้วางใจเลยคุณตำรวจเอ๊ะคุณตำรวจแล้วคุณตำรวจน่ะมีเครื่องมืออุปกรณ์อะไรที่จะไปจับคนร้ายหรือเปล่า มีเหรอถ้างั้นคุณตำรวจเราไปแอบดูก่อนคุณตำรวจเฮ้ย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  เฮ้ยคุณตำรวจนั่นไงนั่นไง ชายคนนั้นน่ะเฮ้ยคุณตำรวจเราต้องแอบอยู่ตรงนี้ก่อนเราต้องแอบตรงนี้ก่อนคุณตำรวจ เฮ้ย ดูท่าทางเขาลับๆล่อๆนะเหมือนเขาจะหลบอะไรใครสักอย่างนี่แหละคุณตำรวจใช่ไหม
ต้องหายไปแล้ว
เขาหายไปแล้ว คุณตำรวจน้องไนล์น้องไนล์ ช่วยคุณตำรวจแอบก่อนคุณตำรวจไม่แอบเหรอคุณตำรวจต้องแอบก่อนนะเฮ้ยเห็นหรือยังคุณตำรวจเห็นยัง เขากำลังทำอะไรอ่ะคุณตำรวจ
เขากำลังจับสัตว์
เฮ้ยเขาจับสัตว์แล้วเหรอน้องไนล์
เขากำลังจับสัตว์
เฮ้ยจริงๆด้วยชายคนนี้อ่ะเขากำลังทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกำลังจะจับสัตว์ดูสิลุกลี้ลุกลนใหญ่เลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเขากำลังจะไปจับตุ๊กแกยักษ์ตัวนี้เฮ้ยคุณตำรวจไม่ได้การละคุณตำรวจเข้าเลยค่ะคุณตำรวจหยุดนะ หยุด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 นี่คือคุณตำรวจ
อะไร
เนี่ยนี่คือคุณตำรวจ
คุณตำรวจ
ใช่
เออเออเออ
เนี่ยคุณกำลังจะมาจับสัตว์ในป่าแห่งนี้
นี่ ไม่ใช่ฉันไม่ได้มาจับสัตว์ฉันมาเดินเล่น
แล้ว เดินเล่นอะไรนี่เราเห็นอุปกรณ์คุณตำรวจไม่ต้องเลยคุณตำรวจตรวจเลยค่ะตรวจอุปกรณ์
อ่ะ
ตรวจอุปกรณ์เลย
อุ้ยอะไรอะไรเนี่ยคุณตำรวจอะไร
ตรวจคุณตำรวจขอตรวจค้น
อะไร
ขอตรวจค้นคุณ
นี่มันที่วัดแรงลม
แรง
เอามาดูว่าฝนจะตกไหมไง
ฉันเห็นคุณกำลังนี่กำลังจะจับตุ๊กแก
ไหน
เฮ้ย เฮ้ยมีกล่องเปล่าคุณตำรวจคุณตำรวจรู้แล้วคุณตำรวจต้องตรวจลายนิ้วมือเขานี่ตรวจเลยคุณตำรวจ
นี่ ตรวจเลยครับคุณตำรวจ
อะไร
คุณตำรวจส่องดูเลยเห็นอะไรไหม
คุณ ช่วงนี้คุณตำรวจครับดวงไม่ค่อยจะดีเลยเนี่ยการงานการเงินเป็นยังไงบ้างครับ
เฮ้ยไม่ใช่
ฮะ
นี่คุณตำรวจมาจับคนร้ายไม่ได้มาดูดวง
เอาไม่ได้มาดูดวงดูลายมือ
ไม่ มาจับคนร้ายคุณตำรวจส่องเลยคุณตำรวจ
อ๋อ อุ้ยเมื่อกี้ฉันเห็นมันวิ่งไปทางนู้น
ใคร
คนร้ายไง
ก็เธอนี่แหละ
เฮ้ย
จริงเอาคุณตำรวจส่องอีกเจอหรือยังเจอหรือยัง
เฮ้ย ไม่มี
เจอหลักฐานตรวจค้นตรวจค้น
ไม่มี
ตรวจเลยคุณตำรวจส่องดูเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่มันอะไรคุณตำรวจดึงออกมา
ฮะ อะไรฮะ
เฮ้ย นี่มันลิงใช่ไหม ใช่ลิงที่อยู่ป่านี้หรือเปล่าคุณตำรวจไหนส่องดูสิ
ใช่ครับมามี
ส่องดูเลย เฮ้ย
เย้
ใช่แล้ว นี่เธอไปจับลิงที่ฉันกำลังดูเมื่อกี้นี่เหรอใช่ไหม
ตำรวจจับเลย
ใช่ไหมน้องไนล์
ใช่ครับ
ใช่แล้วตำรวจวิ่งเลยตำรวจ จับเลยนี่นี่จับได้แล้ว
อุ้ยได้แล
นี่ใส่ส้องข้างเลยคุณตำรวจ
ว ได้แล้ว
นี่
ได้ไหมมาเดี๋ยวช่วยครับคุณตำรวจ
<laughs> คุณตำรวจมือสมัครเล่น
นี่คุณตำรวจเอาแขนมา อ๋อ
ไม่ใช่ นี่
อ๋อ
นี่จับเลยนี่
ตายตายตาย
เนี่ย คุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะ คุณจะมาขโมยสัตว์ป่าอย่างนี้ไม่ได้
ผม ไม่ฉันไม่รู้ว่ามันไม่ถูกต้องมันไม่ดี
มันไม่ด
ฉันเห็นี มันสวยดี
อะไรสวย
สัตว์ฉันก็เลยจะจับไปขาย
เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ รู้ไหมว่าสัตว์น่ะ เขาก็มีชีวิตจิตใจเหมือนเรา เราจะไปทำแบบนี้ไม่ได้เลยคุณตำรวจจับเข้าคุกเลยไป จับไปเลยคุณตำรวจ
ปล่อยผมไปเถอะ ผมไม่รู้คราวหน้าผมไม่ทำแล้ว
จับไปเลย สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็อย่ารังแกสัตว์นะเพราะการรังแกสัตว์ดีไหมคะ
ไม่ดีครับ
ใช่แล้วแล้วการที่จะจับสัตว์ไปขายก็ดีไหม ไม่ดีไม่ควรทำนะ
ไม่
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ใจเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามในช่องหนูดีทีวีตรงนี้ด้วยนะครับ แล้ว
แล้วก็ช่อง
คุณตามทีวีด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะแล้วก็ช่องขุนเขาด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกินนมกับกินผักด้วยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ